ยุคนี้นะคะมันเป็นยุคของการใช้ไอเดียทำเงินนะคะ ถ้าเราไม่ train จิต train ใจตัวเองนะคะ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความคิดของตัวเองได้นะคะ เราจะไม่สามารถเป็นคนที่ใช้ไอเดียทำเงินได้นะคะ เพราะการจะใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์อะไรออกมานะคะ เพื่อทำเงินอ่ะ มันจำเป็นที่จะต้องฝึกในเรื่องของควบคุมจิตใจและความคิดของเราด้วย เพราะมันเป็นยุคของการทำเงินด้วยไอเดีย มันจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนควบคู่กันกับการ ฝึกฝนทักษะในเรื่องใจนะคะ เรื่องของ mindset ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำออนไลน์นะคะ แล้วเป็นคนที่ใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการทำเงินนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องฝึกทักษะต่างๆเหล่านี้นะคะ อย่างที่ปุ๋ยได้แชร์ให้ฟังนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่สามารถเสกเงินจากอากาศได้ต้องควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราได้อยู่นะคะ เอาตัวเองให้อยู่ ถ้าคุณเป็นคนที่เจออะไรมากระทบนิดกระทบหน่อยแล้วสติแตกง่ายนะคะ คุณจะไม่สามารถ เป็นคนที่อยู่ในโหมดที่ใช้ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ทำเงินได้เลย เพราะอารมณ์ขุ่นอารมณ์บูดอยู่ตลอดเวลานะคะ มันจะไม่เกิดไอเดียและความคิดสร้างสรรค์อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทักษะของใจนะคะ ในเรื่องของอ่าการควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองนะคะ เป็นทักษะที่เราจำเป็นที่จะต้องฝึกฝน